สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง
ลงมาสักค้างหมากแตงกับเฒ่าแม่ป้าลุงเอ้ย สักค้างเพื่อให้เครือมันลามขึ้นตามไม้หั้นนะป้าลุง ฝังไม้ทางกลางโตนี้ แล้วก็สักแนบเข้าหากัน
เ
สียบคนละข้าง เสียบข้างนี้ แล้วก็มาเสียบข้างนี้ป้าลุง เสียบข้างเนื่องเข้าหากัน มันแม่นอยู่นะ มันเกาะนะ หักออกติ มันไม้ตัวมันต่ำนะติ มันถั่งเครือมันนะแม่ หักออก ถ้าพ่อเพิ่นก็เมือเฮ็ดงานป้าลุงเอ้ย เลยเฮาไปแนมหารถ อะไร รถเฮาไปไส บัดแนมเห็น บัดเห็นแต่รถอีพ่อ เฮ็ดอยู่บ้านหนองเขียนพุ้น เฮือนไผ เออ เฮาคิดว่าเฮ็ดงานในบ้านนี่เด้ ถอนอันนี้แหละ เฮาว่ามันจั่งใกล้ ถอนเอาตัวเก่ามันนี่เด้ป้าลุง สักคนละข้างแนบเข้าหากัน แดดแฮงอยู่แล้วตอนนี้ เพลแล้วเด้ ก็แดดแล้ว กำลังเริ่มเหน็บหมากบักสาลีค่ะป้าลุงเอ้ย เด้ หมากมันกำลังเริ่มเหน็บ เป็นดอกแล้ว โอ้ เสียงกา ตัดเอาตัวเก่ามันป้าลุงเอ้ย เพราะว่าตัวนี้นะ เฮาสิได้เลิกถิ่ม ได้เลิกเครือมันถิ่มได้แหละ เฮาอันตอกลงเลิกโพด มันดึงบ่ขึ้นติ
เอาตัวมันเกิดก่อนแหละ
ไผอ่ะ ป้าตองบ่ หากี่ซี่พุ่นน่ะ แม่ก็บ่ไล่ไปแล้วหากี่ซี่
น้องอรว่าสิไปหาขี้ซี่แหละพี่น้องเอ้ย มันใส่แล้ว
หมากแตงกะปลูกเป็นหมากคราวเดียวกะเบิดจ้อย ยังตั้งแต่หมากถั่วบาดนี้ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้บ่ได้เก็บบ่แม่ มื้อนี้บ่ได้เก็บว่าซั่น มีผู้มาซื้อเฮาจั่งเก็บให้ป้าลุงเอ้ย หมากถั่ว หมากแตงกะเบิดแล้ว เบิดเนี่ย เบิดเป็นหมากมันเลย รอโตปลูกใหม่บาดนี้ หมากสาลี ผมมัน แต่ลูกหมากพริกแห้งเฮาก็เคยเห็นนี่แหละป้าลุงเอ้ย กกน้อยๆนี่ เป็นหมาก อันข้างหมากแตงบ่อนแต่ว่าสิเอามาซักหั้นน่ะป้าลุง ดอกผักงามอีหลี มีฮอดแม่เผิ้งบ่หรือแม่อีหยัง แม่นิ่มบ่ หมากเล่นน้อย มะเขือเครือ เด้ป้าลุง มะเขือเครือ อยู่ทางลาวเขาเจ้าสิเอิ้นหมากเล่น อันนี้สิเป็นหัวผักบั่วป้าลุงเอ้ย ใบมันก็สิตายเด้ ใบมันแห้ง หัวมันอันนั้น เฮาก็สิได้ดึงเอาหัวมันไปไว้ปลูก เอาไว้กิน เอาไว้อีกปีหน้า ปลูกอีกปีหน้า ใบมันแห้ง หัวมันก็สิเป็นแบบนี้ป้าลุง บักอื้อเฮากำลังเริ่มแก่ป้าลุงเอ้ย ตัวนี้สิเป็นผักกระเทียม ผักเทียม บักอื้อเฮากำลังเริ่มแก่ เริ่มสิแก่เลยแหละ หมากบ่ใหญ่ปานใด โอ้ย หมากนี่พัดเน่า มันกะดัน เครือมันกำลังเริ่มตาย ไฮ่ลุ่มสุดกำลังเริ่มใหญ่ เป็นหมากสาลีสามไฮ่อันนี้ ลงมาสักค้างหมากแตงสองคน เด็กๆ ก็ไปโฮงเฮียนเบิดป้าลุงเอ้ย แล้วเอาไม้แนบใส่บ่แม่
แนบใส่มัดไว้
โพดโพว่าแดด
เอ้ย มันบ่ปลูกบ่พัง บ่จักแนวหาเงิน
ปลูกไปพอบ่ได้ซื้อนำป้าลุงเอ้ย พอได้กินนำ ก็พอบ่ได้ซื้อคนอื่นนำ
ต้นมะนำก็ได้ซื้อนมให้งัวน้อยอีก
เอ้า
ได้ออกมาบ่มีน้ำนม ซื้อนมให้งัวน้อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใด
มันบ่มีน้ำนม
มันบ่เลี้ยง
แม่โตอันมันได้ลูกเมื่อกี้นี่แหละป้าลุงเอ้ย แหละน้องมันบ่ออกหั้นแหละ แม่มันจ่อยแฮง บ่มีฮอดน้ำนมให้ลูกกิน จักไปทางใดแหละ ปล่อยไปตามธรรมชาติแหละป้าลุงเอ้ย เป็นได สิจับ
จับค่ะข้างหน้าค่ะ เป็นขาจับขึ้น
เด้ เอาไม้แนบเข้าบาดนี้ป้าลุง สักแล้วกะ มันมาเก็บบักแตงกะจังสิบ่ทังคนหั้นนะป้าลุง ไม้จังสิบ่ทังคน เอาตอกมัดไว้ สรุปได้สามบ่อนป้าลุงเอ้ย แดดแฮงโพดโพ สิพากันหย่าเลยแหละป้าลุงเอ้ย หนึ่ง สอง สาม จนเหื่อแตกเหื่อแตนป้าลุงเอ้ย โพดโพว่าแดด ได้สามอันป้าลุงเอ้ย สามฮาว มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแหน่เด้อป้าลุง
สบายดี